รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
โอ้ยเฮ้ยฝันนี่หว่าโอ้ย
ตั้งแต่มีข่าวคนเสียชีวิตในหมู่บ้านโดยไม่ทราบสาเหตุนั้น ก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆเรื่องผีแม่ม่ายจนทำให้เกิดความกลัวไปทั้งหมู่บ้าน
ไอ้เสมา
โดยเฉพาะเสมา
อะไรเข้าฝันให้แกแต่งตัวอย่างนี้วะ
เฮ้ยก็หมอดูบ้านใต้อะเขาบอกให้เราแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วถึงจะรอดพ้นนะเว้ย
รอดพ้นอะไรของแกวะ
เอ้าก็จะถูกผีแม่ไม้มาทำเป็นผัวไงเราอะจะต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วอะจะต้องเอาผ้าสีแดงเนี่ยแปะไว้ตามบ้านเว้ยเอ้า
อย่าจะบอกนะว่าแกแต่งตัวอย่างนี้ทุกวันเลย
ก็เออสิวะถ้าเราแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ย เราอะจะรอดพ้น ไอ้การ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ปะโถเอ้ยเมื่อเช้านี้ไปเจอไอ้ต้นไอ้ต้นมันตายแล้วว่ะ
ฮะไอ้ต้นตายแล้ว
มันตายเมื่อเช้านี้เอง
แล้วมันเป็นอะไรตายอ่ะ
มันคงถูกผีแม่ไม้ฆ่านั่นแหละมันไม่เชื่อกูไงมันต้องแต่งตัวแบบผู้หญิง
ผีแม่ไม้เหรอ
เฮ้ยเดือนเนี้ยมีคนนอนไหลตาย 4-5 คนแล้วนะเว้ยคราวนี้ไม่รู้จะเป็นทีข้าหรือทีเอง ข้าอยู่ไม่ได้เว้ยข้าต้องไปจากที่นี่เว้ย
ฮะ เองจะไปเป็นผัวผีแม่ไม้เหรอ
บ้า
เสมา เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้นอนมา10 คืนแล้วว่ะ
ฮะ10 คืน
เอ้ยงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเว้ยเดี๋ยวข้าต้องไปเก็บกระเป๋าออกจากหมู่บ้านคืนนี้ว่ะ
เฮ้ย เสมาเฮ้ยเสมาเสมา
เอ้าสวัสดีครับหมอ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ เสมาเป็นอะไรตายครับคุณหมอ
ก็เขาหัวใจวายหัวใจล้มเหลวน่ะขาดการพักผ่อนน่ะนะ
อ๋อ
ก็แวะมาส่งข่าวเท่านี้นะเดี๋ยวหมอไปละ
นั่นไงว่าแล้ว หมอก็พูดถูก
เฮ้ย ใช่เหรอ
ว่าไม่จริงหรอกผีแม่ไม้แน่
จิตวิทยาหมู่ หรือความเชื่อของคนที่เชื่อ ต่อๆกันมาแล้วก็มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นพร้อมๆกับความเชื่อนั้นสนับสนุนความเชื่อให้เป็นจริงมากยิ่งขึ้น ก็ยิ่งทำให้จิตใจของผู้คนหวั่นไหว และการที่จิตใจของผู้คนหวั่นไหวกับเรื่องราวต่างๆเช่นนี้แหละ จะทำให้เกิดความโกลาหลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสให้สอนกลับมาที่การตั้งสติเหตุผล การดลบันดาลที่มันเกิดขึ้นก็คืออารมณ์ของเรานั่นแหละดลบันดาลให้เราเป็นไปอย่างที่เราคิด อย่างผีแม่ม่ายเนี่ย ความจริงแล้วก็เป็นความเชื่อเบื้องต้นธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเป็นเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นผู้คนก็แขวนผ้าแดงเต็มหมู่บ้านแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง เพื่อป้องกันไม่ให้ผีนั้น มาเอาผู้ชายไป ท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่ามันเป็นจิตวิทยาหมู่เวลาที่เราจะ แยกตัวเองออกจากเหตุการณ์เช่นนี้ทุกคนต้องกลับมาตั้งสติ อย่าให้ พรรคพวกแบบหมู่เนี่ยดึงตัวเราเข้าไป ฉะนั้นสติกับเหตุผลที่มันเป็นจริงเนี่ยมันจะช่วยทำให้จิตใจของเราเนี่ยเบาบางลงสงบสุขลงความเชื่อก็คือความเชื่อแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เราเชื่อ